ใจไหมล่ะ พ่อต้องพินิจพิจารณา ลูกหลานคนไหนเชื่อใจได้ ฝึกจิตฝึกใจให้มั่นคง พ่อก็จะมีรางวัลให้เรื่อยๆ
สาธุ สาธุ
บ่เฮ็ด บ่แม่นเฮ็ด
ต้นผ้าป่า ยอดผ้าป่าก็คือ 30,000 เท่าใดก็ 30,000 ท้ายมันก็ลงท้ายด้วย ตัวใดอีก
207 บ่ หรือน้องเอ็ม นะ
271
271 ครับ
271 แม่นบ่
ค่ะ
ครับ
30271
30271 เนาะค่ะ
ครับผม
รถปู
นี่เด้อค่ะ 30,271 บาทเนาะค่ะ
ครับผม
30,271 เนาะค่ะ แล้วก็พร้อมก็ไปจุดธูปเนาะค่ะ ไปจุดธูปอยู่ที่นี่ละ อยู่สถานที่วัดโพธิ์ชุมเนาะค่ะ ก็ได้ 452 เนาะค่ะ ได้ 452 เนาะค่ะเด้อ สิเอาไปเสี่ยงซื้อกับข้าวกับน้ำก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่โชคไผมันเนาะค่ะ อันนี้เนาะ ก็แล้วแต่โชคไผมัน แต่ว่าเลขปู่ก็ยืนยันตัวเก่าคือเก่าล่ะ ปู่ก็ได้ แล้วก็ให้ไป แล้วให้ไปมื้อนี้ไปแจกลอตเตอรี่ก็คือ 909297 แม่นบ่นาง
ครับผม
909297 บัดนี้แม่ครูก็เลยว่ายอดผ้าป่า 71 แม่นบ่ แม่ครูก็เลยเอิ้นเอา <laughs> ได้หลายใบค่ะ ได้หลายชุดเนาะค่ะ 7117 ได้หลายคันออก แต่ว่าตามที่จริงแม่ครูก็ขอปู่ไว้ก็คือ 90 เนาะค่ะ ที่มื้อวานนี้ไปทางหนองคายเนาะค่ะ ขอไว้ว่าคันได้ก็สิไปรำถวายเพิ่นเนาะค่ะ พร้อมกับเฮ็ดปัจจุปัจจัยไปร่วมถวายทางเจ้าแม่สองนาง
ครับ
นำเนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นซอยเนาะค่ะ เฮาก็นั่น ก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
พิจารณาเบิ่งแล้วก็ไปเสี่ยงว่าสิฝันดีบ่ แต่ว่าแม่นมื้อคืนแม่ครูฝันแหม
คืนบ่ครับ
ฝันขอนสิแจ้ง ฝันตอนตี 4 ฝันว่าเลขออกแล้ว คือไอ้วันมาเอิ้นบอกว่า 190 กับ 19 ว่าสิ 190 กับ 19 นะคะ นี่แหละค่ะ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าบางเทื่อบางทีก็หามันแม่น เพราะว่าแม่ฝัน
ออกสามตัวเลยนะคะ
190 กับ 19 แหม
มันออก 091 ค่ะแม่ครู
มื้อใดล่ะ
มื้อนี้ล่ะค่ะ
091 ตอนใดล่ะ
ค่ะ ที่ว่ารอบ ค่ะ
ตัวมันได้เนาะ มันมี 091 บ่
ค่ะ
เอา ก็บ่เว้าให้เพิ่นฟังอยู่แต่มื้อเช้านี้
ครับผม
ค่ะ ฝันว่าได้ คือเลขออก 190
ครับ
กับ 19 เนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็คือแม่ครูเว้าให้ฟัง แล้วก็มื้อนี้เนาะค่ะ มื้อสันวันดี ปู่ว่าให้ไปยกเนาะค่ะ ไปยกศาลาเนาะ ศาลามื้อเสาเอกเสาโทเพิ่นก็คือวันที่ 8 วันพุธ บัดนี้ 15 ต้น เสา 15 ต้นเนาะค่ะ ตามปู่เว้า แต่ว่าเพิ่นสิให้เป็นปัญหา เฮาก็บ่จักเนาะค่ะ เฮาก็ฟังเบิ่ง ก็ลองเบิ่งค่ะ วันนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ FC ที่ร่วมบุญมาทางช่องยิมเนาะค่ะ จำนวน 30,000 กว่าบาทเนาะค่ะ เพราะว่ารวบรวมแล้วมันหลายชื่อเนาะค่ะมันหลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามบ่สามารถสิอ่านได้เนาะค่ะก็คือแม่ครูสิเอารายชื่อขึ้นให้เด้อค่ะเด้อ
ครับ ครับ
ค่ะร่วมบุญกันไปเรื่อยๆค่ะ เพราะแม่ครูก็กำลังพาเฮ็ดพาสร้างศาลาเนาะค่ะ งบก็หลาย
ครับ
งบก็หลายนะคะ พร้อมกับท้าวเวสสุวรรณก็บ่ทันเสร็จสมบูรณ์เนาะค่ะก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ
ครับ
สร้างไปเรื่อยๆแล้วก็แม่ครูก็ไปทางวัดโพธิ์ชุมนำแหน่ วัดโนนจำปาแหน่แล้วก็วัดปู่เททองหลายหม้องหลายที่เนาะค่ะเนาะ ก็ได้หม้องละเล็กละน้อยก็ถือว่าดีแล้วก็แม่ครูก็ได้ไปสร้างศาลาสร้างจุดใหญ่ก็คือวัดปู่เททอง วัดป่าบ้านมืดเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับ
สร้างประตูโค้งกำลังสิเสร็จสิ้นแต่ว่าก็บ่ทันแล้วเพราะว่ามันหลายอย่าง
ครับผม
เพราะว่าช่างเสยรับหน้าที่หลายอย่างเนี่ย
ครับ
เทิงประตูโค้งเทิงท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
พร้อมทั้งศาลาแม่นบ่ศาลาเสา15ต้นก็ใหญ่เติบเนาะค่ะหลายอย่างที่วางแผนไว้เทิงพญานาคสององค์
ศาลาครับ ครับ ครับผม
ด้านหน้าเนาะค่ะแม่ครูก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะผู้ใดอยากร่วมบุญนำก็จั่งโทรมาทักมาได้ทางช่องเราก็ได้หรือว่าสายตรงคือแม่ครูหรือว่าน้องหญิงณัชชาเนาะค่ะ
ครับผม ครับ
ก็คือจั่งติดตามนำช่องเด้อค่ะคือวันพระแม่ครูสิหยุดเนาะค่ะทุกวันพระ
ครับ
หยุดเนาะค่ะแล้วก็แต่ว่าก็ถ่ายทำให้ทางบ้านได้เบิ่งเนาะค่ะพร้อมทั้งก็ปิดระยะช่วงบ่ายโมงหรือว่าบ่ายสองคันผู้ใดสิมาโทรแจ้งมาก่อนมาช่วงเช้าเด้อค่ะเด้อค่ะบัดนี้ก็แม่ครูก็สินิมนต์ปู่รับขันดอกหมอกดอกไม้เนาะค่ะหลายสิ่งหลายอย่างมื้อนี้เทิงพร้อมกับลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็ว่าอยากได้อาหารแลงว่าซั่น
ค่ะ
ครับผม
<laughs> ยังรอคอยเนาะค่ะ
ครับผม
ลองติดตามเด้อค่ะเด้อ
ครับครับผม
ค่ะ สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีปะขาวปู่ตาปู่ภูมิปู่บุญภูมิเจ้าที่สถานเจ้าป่าเจ้าซองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บริเวณแห่งนี้มาเป็นสักขีพยานลูกหลานได้นำปัจจุปัจจัยมาร่วมสร้างพร้อมทั้งอยากขอพรจากปู่ขอโชคขอลาภขอโชคขอหมานขอได้ต่อบุญต่อกุศลคันบ่มีทรัพย์สินเงินทองลูกหลานก็ทำบุญได้บ่ได้นิมนต์ปู่ผู้หูแก้งตาไกลผู้หูแก้งตาทิพย์เล็งญาณเบิ่งช่วงแลงๆเด้อปู่เด้อ
เออดังแล้วก็ดังเออเนาะอาหารแรงเด้อพอ
<laughs> ครับ สาธุสาธุปู่
ดังแล้วดังอีกดังแต่พอลืมบ่ลืมบ่ อาหารแลงไม่ลืมเลยแน่นอน
ครับ
อ้าว ปาดคือโท ปาดคือโท มางามคักแท้ พวงมาลัย 19 พวงหนึ่งนะ อ้าว
19 พวง
ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อ ชื่อว่าจังไร ชื่อว่าจิต
ครับ
ถวายพวงมาลัย เจริญ ครับผม เจริญ อ้าว รับให้เราแล้วลูกเด้อ
สาธุครับ
อันนี้ผ้าว่าค่ะ
ครับ
ผ้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านโอ้
ครับ
ซื้อแพงเลย
ครับ
ซื้อแพงเลยลืม
โอ้
มันบ่แม่นถูกๆ ได้นี่ มันแพงอยู่ได้
แพงอยู่แม่นบ่ปู่
แพงหลายอยู่ เออ เขาขามมาส่งแม่นบ่
ครับ
พอไปเบิ่งไว้อยู่ บ่ว่าสิเอา เออ เพราะว่ามันแพง พอเลยบ่ซื้อ
ครับ
บาดนี้อีนางหล่าว่า โอ๊ย ซื้อมาถูกๆ นึงล่ะพ่อว่าซั่น ประเทศเพื่อนบ้านว่าซั่น
ครับ
ซื้อมาถูกๆ นึง ผ้าชุดนี่ ผ้าชุดนี่จักบาท 90 90
โอ้
ว่าซั่น
90 บาท ถูกๆ
เออ ว่า 90 บาท เขาว่าถูกสิตาย อีพ่อ ครับ ว่ามันคนทางนั้น เออ เขาตั๋วคือมัน 90 ว่าซั่นว่า อ้าว อ้าว จังซั่นกะได้ เพราะว่า
ครับ สาธุ
พอรับให้แล้วแล้ว
ครับ
เอา เออ คือ มาทางช่องดื่มบ่
ครับผม
เออ มาบุญหลายสายงามสนุก ได้เฮ็ดได้สร้างคุกน้ำบ่อก่อศาลา สร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเอง บ่ได้สร้างให้ผู้อื่นแล้วลูกเด้อ เฮาเฮ็ดไว้สะสมบุญไว้ก็เป็นของเฮานั่นล่ะลูก ตายไปก็บ่สูญสิ้น ได้รับคือเก่า เฮ็ดเข้าวัดเข้าวา เออ ฝึกจิตฝึกใจ อย่าขี้ตระหนี่ถี่เหนียว ฮู้จักแบ่งปันเนาะลูกเนาะ เออ เฮ็ดไปเพื่อภพภูมิภายหน้า เออ เวียนว่ายตายเกิด บ่มีไผฮู้จักอดีตชาติ ว่าเคยเกิดเป็นหยังมาก่อน ตั้งแต่ชาติก่อนเป็นหยัง อาจสิเป็นงัว เป็นควาย เป็นสัตว์ อาจจะเป็นคน หรืออาจจะเป็นคนดี คนชั่ว คนทุกข์ คนยากก็แล้วแต่ ในเมื่อเกิดมาชาตินี้ ในเมื่อเฮาเกิดมาชาตินี้ เออ มีแขนขา มีหู มีตา มีสมอง เออ เฮาพินิจพิจารณา เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้างอีหยังก็เฮ็ดไปนำเพิ่น ห้อยแขนไปสะสมเสบียงบุญเด้อลูกเด้อ สำหรับรายชื่อรายเสียง พ่อเห็นแล้วก็สิให้ลูกหลาน มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรง สู่ผู้สู่คนเด้อลูกเด้อ เจริญ เจริญ
สาธุ สาธุปู่
เดี๋ยวจะพิจารณาคิว ว่าจะได้คิวที่เท่าไหร่เนาะ เออ อันนี้ขายที่ขายทาง อยากขายที่ว่าสิ มันก็ขายยากเนาะ ที่ก็ได้ สมัยนี้มันก็ขายยาก คันเงินบ่หลายอีหลีก็ซื้อบ่ได้ บนบานศาลกล่าวอยากขาย เดี๋ยวพ่อจะพิจารณาให้นะลูกนะ ต้องรอคิว อีนางกุหลาบคิวที่รัก คิวที่ 19 ตัว เบิ่งกันเด้อ คิวที่ 19ค่อยจะได้ขายนะ เอารอไปก่อน คิวที่ 19ให้ 17ออกมาก่อนเนาะ
โอ้
เพราะว่า 17เขารัดคิวเด้
ครับ 17 ลัดคิวบ่ปู่
17 รัดคิวต้องได้ก่อน 19แม่นบ่ลูก
โอ้ ครับ
พ่อจะพิจารณา อ่ะ รอเด้ออีนางกุหลาบรอคิว 19
บ้านลงไป
หมดยังลูก
ดอกไม้จ้ะปู่
ดอกไม้มาทางนี้ ดอกมะลิเอ้ยหอมเอ้ยหอมดอกมะลิ มะลิมางามกะดอกกะเดียแท้ ป้าด บ่เปิดอะไรรางวัลที่หนึ่งกะดอกกะเดียแท้ อีนางกองก่อนเนาะ
จ้า จ้า
สวยงามมากเหลือเกิน กลิ่นหอมเย้ายวนผู้นี้เอาสักการะบูชา องค์เทพไทยเทวา มารับเอาด่วนว่าค่ะ เอาให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเด้อลูกเด้อ สุขภาพแข็งแรง สุขผู้สุขคน ร่ำร่ำรวยๆ เอาหอมเนาะ
สาธุครับ
จ้าปู่ นี่ค่ะ เอฟซี เสี่ยเอกเป็นคนส่งของ
เออ เอฟซีของทางบักเสี่ยเอกว่ะ รายชื่อรายเสียง เขียนมาเรียบร้อย เอาเดี๋ยวพ่อจะพิจารณา ให้มีโชค ให้มีลาภ ให้มีโชค ให้มีหมาน ให้ได้เงิน ให้ได้ทอง ให้ได้แหวน ให้ได้สร้อย ว้าย มาได้คัก
ได้คักได้แน่เด้อปู่
เนาะ มาเป็นตามักอยู่ในคำอวยพร อะ เพียงมาเป่าเลย มางั้นแล้วว่ะ หมดยังลูก
อันนี้สัญญาใจจ้ะปู่
สัญญาใจของอีนางกองกอยใช่ไหม
จ้ะ ได้ทั้งวันจ้ะปู่
ได้ทั้งวัน ได้ทั้งคืนเป็นไรไหม
จ้ะ ไม่เป็นจ้ะปู่
พ่อจะให้เพิ่ม มีปัญหากับพ่อไหม ไม่มีใช่ไหม
จ้ะ
ถ้าไม่มีตกลงโอเค ถามว่าอีนางกองกอย ว่างมาจัง ได้แล้วดิ พ่อก็ยังบอกว่าได้แล้วเห็นไหม
จ้ะ
ตอนเย็นก็จะได้อีก
สาธุจ้ะปู่
ได้ตัวใด ได้ตัวใด ฮู้จักบ่ ตอนจักทุ่มก่อน กี่ทุ่มนะ
2 ทุ่ม
2 ทุ่ม
30
2 ทุ่มครึ่งปู่
เขาเรียกว่า 20 นาฬิกาว่ะ
30 นาทีแล้วปู่
20 นาฬิกา 35 นาที
35 นาที
20 นาฬิกา 35 นาที เป็นเวลาอันสมควรที่จะออกเนาะ
ครับผม
20.35 20.35 ทำไมออกเกินเวลา เพราะว่าถ้าไม่เกินเวลา ลูกหลานพ่อก็จะไม่ทัน ก็เลยเพิ่มมา 5 จาก 30 เป็น 35 เนาะลูกเนาะ เพราะว่าผู้ลางคนบ่ทันเลิกงานหลาย ซื้อบ่ทัน ก็เลย 20.35 เนาะ ก็จั่งสิได้เนาะ คันจั่งซั่นก็บ่ได้ 20.35 นอ ว่า
อืม
มีนอพร้อมได้
มีนอพร้อมบ่ปู่
จ้าปู่
นอแปลว่าหยังพอนอแปลว่าหนึ่ง <laughs> คักแน่
นอแปลว่าหนึ่งติปู่
เอานอผู้ใดว่าแปลว่าเก่าอย่างนี้ นะประเทศใจว่า
<laughs> ครับ
20.35 นอ
นอ
ว่าแต่หอช้างตัว มาเป็นตะขี้เกียจสบายมืออื่น35
20.35 251
คือร่างเงาหรือเนาะเบาอยู่นี่ก็ยังไปตีไปโตมัน
ครับ 351 ติปู่
35นอนั่นละ
20
สามหานอ
ให้ย่อเลย คือจังอตบอสมนั่นละอาศัยเมียเขายังว่าอยู่นั่นดิเนาะ
<laughs>
มันเป็นจังค่ะ35 นอ
ครับผม
อืมก็ลืมซื้อไปซื้อบ่ทันบ่ซื้อ
35 นอจำได้ว่า35 นอนะ เนาะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นอย่าให้พลาดโดยเด็ดขาด ห้ามเกินเวลานี้นะเพราะว่ามันมีแค่นี้ เวลามีจำนวนจำกัดคุณได้ปกติ30เป๊ะเลย
ครับ
แต่ว่ามือหนึ่งมันคือปกติ มันต้องเลื่อนเวลาออกไป35เนาะเขาว่าจังสี่ไร
ครับ35นอ
เขาว่าจังสี่ไร
ครับ
35เนาะ
สาม
แปลกเนาะ
สามสิบห้า
เคยออกปกติก็ยังบ่ออกปกติอยู่ ก็ยังไปออก
351
ถามมาคือรู้
สามเด้อ
คักแมว
เออ
ฟังออกบ่เรื่องหนึ่งเรื่อง
ออกอยู่ปูออกอยู่ครับ
แต่เก่ามันออกปกติเนาะบาดนี้มันออกบ่ปกติแหม
ครับ ออกว่าปกติบ่ปูบัดนี้
เข้าใจง่างอีนักก้องก็
เข้าใจแล้วครับ
จ้าปู่
ได้อธิบายหลายก็นั่งเด้อ เดี๋ยวถือว่าถามมาคือเลย เดี๋ยวถือผิดกันเลยเนาะ
35น้อยเนาะปูเนาะ
จังทำมันถือผิดกันนะ ต้องถามมาคือกันไว้
ครับผม
เนาะ
สาธุสาธุปู
ไอ้พอคือฉลาดว่าเนาะ แม่งอยู่ ล่ะ แต่เก่ามันปกติเนาะ
ครับ
แสดงว่ามันบ่ปกติก็มาจังออก35เนาะ
โอ
ปก้ติมัน30เนาะแม่บ่สั่ง
ครับ ครับ
มันเป็นจังค่ะ
ต้องสามัคคีกันเนาะปูเขาสิเป็นหนึ่ง
แม่ ขั้นบ่ถามมาคือมันก็แตกแยกกันทันตัว
ครับผม
มันก็เลยเอิ่นว่ามันบ่ฮักกัน
ครับ
ถามมาคือเขาเอิ่นว่าฮักกันเด้อ
ครับผม
แม่บ่มันบ่ผิดกันมันเลยถามมาคือกันเข้าใจยัง
ครับ เข้าใจแล้วปู
เหมือนไปอีนั่งก่อนก่อน
จ้าปู่
ถามเหมือนเราคือว่าราชการบาท
จ้า
เว้าเรื่องราชการจักน้อยมือหนึ่งแม่นบ่
ครับ
มือนี่เอาไปทำงานผ่านผลมาด้วยดี เขา15ต้น เขาไปนกแล้วตัวละนกแล้วเขาเอกเขาโทษ
ยกแล้วบ่ปู
ป้าโท ช่างถือมาเมาใช่
เมาติปู่
ไม่ได้ขี่ตม
ปู่ได้ไปให้ครับ ปู่ไปให้ค่าแพ็ค
เอาการเอางานคักแล้ว
โอ
สู้ตายพ่อสู้ตายว่าซั่น
้ ครับ
ยกเสาหนึ่งแล้วก็ยกเสาสอง ป้าที่โอ้ มาเปิดใจวิโตนชาช่างถือค่ะ
ครับ
โอ้ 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 พ่อสิให้ติปอีก
ให้ทิปบ่ปู่
ให้พิเศษอีก
ให้พิเศษได้บ่ครับ
มาเปิดใจวิโตนชาเถอะใช้
ครับ
ฝากไปให้ช่างถือให้
ครับ
เอามา เอามา ใช้ละ เบิ่งกันเด้อ เออ จานง่ายๆ เอามา ใช้เบิ่งกัน บ่มือ เออ เอาจานมือมา จานมือ จานมือ เดี๋ยวสิให้ช่างถือเขาเด้อ ปาก
ครับ
เขาไปกะวิโตนคัก
ค่าเมา
เมาคักเมา
โอ้
เอาใบนี้ฝากไปให้ช่างถือไว้เด้อ ป้า
ครับ
มาเปิดกะวิโตนเถอะ อีนั่งกองกอ
โอ้
ฝากไปให้ช่างถือไว้เด้อ
จ้า
เออ เมาหลาย พ่อให้รางวัล
ครับ
พ่อให้รางวัลเด้อ อีนั่งหนักน้อย เอาไปให้เขา เอาไปให้ช่างถือ เพราะว่าเขาทำงานดี เขาตั้งใจทำงานไงลูก พ่อก็ต้องมีรางวัลอย่างนี้แหละ ถ้าใครทำงานดี พ่อก็พิจารณานะลูกนะ ไม่ใช่พ่อไม่ดูนะ ครับ พ่อดูหมด เห็นหมดทุกคนว่าคนคิดอะไรทำอะไรตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ เออ สำหรับช่วงขี้คร้านบ่เฮ็ดการเฮ็ดงาน นอนอยู่หั่น นอนเบิ่งเขาเอาเงิน แม่นบ่
ครับ
จ้าปู่
มา ตอบด่วน นั่นล่ะ เพราะฉะนั้น พ่อสิให้สำหรับคนสนใจเฮ็ดการเฮ็ดงานให้พ่อแค่นั้น ในเมื่อไม่สนใจทำการทำงานก็นอนดูเขาต่อไป ไม่เป็นไร ไม่ทำไม่เป็นไร เฮ็ดจั่งใดจ้าง พ่อจ้าง แต่จะทำด้วยใจไหม เนาะ อีหยังนะเนาะ ใจไม่ได้ พ่อต้องพินิจพิจารณา เออ ลูกหลานคนไหน เชื่อใจได้ ฝึกจิตฝึกใจให้มั่นคง พ่อก็จะมีรางวัลให้เรื่อยๆ
สาธุ สาธุ
บ่เฮ็ด บ่แม่นเฮ็ดถิ่มเฮ็ดขว้างได้ เออ เฮ็ดพอแล้วนะ ต้องเฮ็ดให้เป็นผลสำเร็จนะ ค่อยจะผ่านงานพ่อ เข้าใจไหม
ครับ
เพราะฉะนั้น อย่าลำพองลงตัวเอง ที่พอเราบ่ตรวจหรอก เฮ็ดจังไดก็เฮ็ดแบบพ่อกำกา คือพ่อแล้วกันว่า ไม่ใช่นะ พ่อตรวจตราอยู่นะ ไม่ใช่พ่อไม่ตรวจ สำหรับวันนี้เหรอ สำหรับวันนี้ 20 นาฬิกาครึ่ง พ่อ รูดเป่าบ่พ่อ เป่ามา เป่าไหมพ่อ ไป เออ เป่า
หืม
เป่า
แม่นติปู่
รูดเป่าเลย
ครับ
ร่วมกันบ่ หืม ร่วมกับพ่อบ่ เป่านะ เป่านะ
จ้าปู่
เป่าแปลว่ามันทอกัน
โอ้ จ้า มันทอกัน
ยกเสาสองเสานั่น
สองเสา
โอ้
เสาเอกกับเสาโทกับเฮียงกันช่องร่องอยู่จ้ะ มันเป่าบ่ เขาเอิ้นเป่าบ่
จ้า ครับ ปู่
เนาะ เข้าใจเนาะ มันเป็นจังซั่น มันเป็นจังซั่น พิจารณาเบิ่งเด้อลูกเด้อ เออ นั่นล่ะ ลูกหลานผู้ใดเฮ็ดการเฮ็ดงาน พิจารณา บ่นอนขี้คร้าน บ่มืนตาเหลี่ยมเมาเมาเบิ่งผู้อื่น เออ อย่าเอาเปรียบเอารัดกัน เบิ่งแยงกันกันตัว อยากได้เงิน อยากได้ทอง อยากได้ของดี พากันขี้คร้านสันหลังยาว มันก็เป็นไปได้หรือบ่ คือการกับเฮ็ดไร่เฮ็ดนากันตัว นอนตื่นสวยๆ แม่นบ่ ตาแหละ
ครับปู่
เอ้ย นอนตื่นสวยๆ เฮ็ดไงสิทันบ้านทันเมืองเขาแม่นบ่ กะลุกได้เลิกกันตัว
ครับปู่
ลุกได้เลิกตื่นแต่เช้า หุงข้าว เป่าไฟกันตัว แม่นบ่
ครับ
เออ มันจังสิได้ อันนี้พู้นน่ะ ตะวันบ่ายก็บ่ตื่น พู้น ไถหุงนาก็บ่ไปไถนำบ้านนำเมือง เฮ็ดยามใดก็ได้ว่าซั่น เขาเฮ็ดตรงแล้วนะ เจ้าของน่ะตื่นสวย แต่เรื่องบ่ทันบ้านทันเมือง เฮ็ดหยังก็บ่ทันบ้านเขา มันเป็นจังซั่นเนาะ
ครับ
จังซั่นมันสิได้บ่รางวัล มันก็ได้รางวัลขี้คร้านเท่านั้นแหล้ว แม่นบ่ ฮะ มาบาดนี้น้ำบักพร้าว บ่ได้มีมนต์กินเรื่องน้ำบักพร้าว น้ำมะพร้าวจะหวานไม่หวาน เดี๋ยวพิจารณานะ ว่ามันสิหวานบ่ เป็นจะได้รางวัลบ่ มา หวานอยู่นี่ล่ะ หวานไข่เติบอยู่ หวาน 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 ลูกหลานเป็นจะได้เงินอยู่ดอก หวาน มื้ออื่นอยากกินก้อยอยู่นะ
จ้าปู่
เอาจังคือเอาจังคือเอาเงินไปซื้อก้อยแล้วเนาะ
ครับปู่
จ้า
บางเทีเอง
ครับ
เอาเงินไปซื้อก้อยแล้วเป็นไง
ครับ
เอาไปซื้อก้อยมาให้พ่อกินขมๆ มาเหมือนเดิมแล้ว
ครับปู่
กินยามมื้อเช้านะ
ครับ
บ่กินยามมื้อแลงนะ เอาจังคือไปทางยามมื้อเช้าได้บ่
ได้ครับ
อาหารเช้านะ
ครับ
บ่แม่นอาหารบ่ายนะ
อาหารเช้า
เออ อาหารเช้าเอาจังคือจัก 90 เอา 90 บาทก็อิ่มแล้ว
90 บาท
90 บาทอิ่มอยู่ล่ะ
ตอนเช้า
ตอนเช้าเนาะปู่เนาะ
อาหารเช้าก็ยังว่าคือจะกินยังว่า
ครับ
สีขมๆ นัวๆ จักหน่อย อย่าเฮ็ดจางหลายเรื่องมันบ่แซ่บ บอกเขาถือนัวๆ เลย
ครับผม
ก้อยขมต้มแซ่บ 90 90 พรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้เช้า
ว่า 90
สั่งไว้นั่นล่ะ เพราะว่าผู้ลางคนก็ตื่นสวย ชั่วสิได้ ชั่วสิได้อยู่ได้กินข้าวกับบ่ทันมา สั่งไว้เด้อ อีนางนางเนาะ ไปเตรียมไว้มื้ออื่นมาว่า มันสิบ่ทัน อีนางก็ก่อนให้ตื่นสวย
มัดจำไว้ปู่
บ่ทันบ้านทันเมืองเขา มาจำเดี๋ยวนี้
ก็เลยเอาให้นางหน่อย
บ่มาจำบ่ได้ไง มาจำพ่อบ่
ค่าก้อยให้นางหน่อยไปซื้อเนื้อมื้ออื่นปู่
มีทอนบอกว่ามีทอนนะ
จ้า
เอาไว้เลย
จ้า ซื้อมาแต่ละปู่
ลาบขมต้มแซ่บจัดไป มื้ออื่นเช้าละ
จ้า
ได้ละ
ลาบขมต้มแซ่บติปู่
ลาบกับขมตัวต้มมันก็สิแซ่บ ตัวต้มบ่แซ่บผู้ใดก็สิซื้อ เห็นบ่เขาเขียนไว้ร้าน ลาบขมต้มแซ่บ
ครับผม
ต้มหันคันเขียนว่าต้มไม่แซ่บ บ่มีไผซื้อ เชื่อพ่อ
จ้า
แม่นบ่
จ้า
ครับ
น่าล่ะ พ่อชาวบ้านคือได้กินเด้อ เห็นบ่ว่ามาจากแบบอื้อนั่งกองกอสงสัยจะเฮง เฮง แล้วก็เฮง
สาธุจ้าปู่
งามตัว ได้กินแค่บาท ป่าเธอยืมแล้วมาเฮ็ดของน้ำลายสิ มาเป็นพาก็ยืมให้ปากหัวใช่
ครับ
ก็คือมาเนาะจานเลยเห็นมาเนาะจานเลยว่าได้กินแล้วบอกเสียเองแล้วนวดเอานวดเอาได้น้ำลายยืมแทบหลายบ่ถึงเนาะบ่ถึงว่าจะไปเฮ็ดเรื่องยืมเบิ่งน้ำลายรู้โลกบ่เป็น
ครับ
เดี๋ยวจะให้อีนางหลาพอคือให้กินมันแข็งเนาะ
จ้า จ้าปู่
ครับ
มีแค่นี้ล่ะบ่มีหยังมากมายแล้วลูกเด้อ
ครับ
ครับผม
อาหารแลงก็จัดการให้แล้ว เออ 20 นาฬิกา 35 น.
35 น. เนาะปู่เนาะ
ยังลืมจำคำเดิม
โอ้
พอไม่เป่า ไม่เป่า ไม่เป่า
ต้องสามัคคีกันพร้อมเนาะปู่เนาะ
รูดเป่า
รูดเป่า
เอาสามัคคีกว่ามันจะเฮี้ยงกันของเรา
ครับผม
เข้าใจไหมวะ
ครับผม สาธุ สาธุปู่
ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรง ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมา ให้ได้โชคได้หมาน ให้ได้พากันมาเฮ็ดมาสร้าง ให้มันแล้วมันทั่วไว้ลูกเด้อ เจริญ เจริญ
สาธุ
สาธุ สาธุ